ที่มอบให้นะครับก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการมายังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านเจ้าว่าและพระสงฆ์ทุกรูปอยู่ในวัดของเฮาและขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนครับหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอและพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะครับที่ได้มาร่วมงานอ่ามื้อนี้ถือว่าเป็นงานมุตาจิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็ อ่าเมื่อวานนี้เป็นงานกฐินนะครับสองมือต่อกันก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องมาอ่าร่วมบุญร่วมทานกับทางวัดทางว่าและคอยให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์มื้อนี้คงเป็นครั้งแรกเฮาเด้เนาะ
เป็นครั้งแรกครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับได้มารวมบุญกับพี่น้องชาวโคกสำโรงในเขต บ่เคยมาจักเทือนะครับวัดนี้นะครับนึกว่าสิบ่มีคนมาหลายป่านนี้เพราะว่าเขามาเลิกซะเหลือเกินเมื่อนั้น
ครับ บ่มีบ้าน บ่มีบ้านคน
เออ
แต่ก็ย้อนบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพี่น้องคงจักดีว่าวัดเขาลังนี่เป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตตรงนี้พี่น้องก็ได้พากันมาหลายมือหลายเว้นมือนี้ก็เป็นมือสำคัญอีกมือหนึ่งฉะนั้นระเบียบวาทศิลป์นะครับจึงได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะกรรมการว่าบางคนพี่น้องมาบ่มีโอกาสได้ไปสอยดาวบ่มีโอกาสได้ไปตักไข่บ่มีโอกาสได้ไปเฮ็ดบุญกับทางวัดทางว่าก็เลยให้โอกาสกับระเบียบวาทศิลป์นี่ถือโอกาสว่าเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องกับทางวัดทางว่าทีมงานระเบียบวาทศิลป์จึงเชียร์ให้ลูกๆของทีมงานระเบียบวาทศิลป์นี่อุ้มคู่อุ้มถังไปบอกบุญพี่บุญน้องนะครับเงินทุกบาททุกตังค์พี่น้องร่วมทำบุญในครั้งนี้ว่ามีการหักค่าใช้จ่ายว่ามีเขาพกเขาห่อผู้ใดทั้งสิ้นมีแต่สิ่งถวายวัดเบิดทุกบาทสุดตังค์นะครับ
ครับ
ครับพ่อขออนุญาตให้ลูกๆกินไหมครับพ่อวันนี้เพราะมีทางยางออกมา
อ่ายัง
อัดพี่น้องขออนุญาตเดินหน้าตู้ลำโพงนะครับเดี๋ยวน้องๆสิถือผู้ถือทางออกมาฟังนั่นนะครับที่จะมาหาพี่หาน้อง
ครับผม
นะครับทั้งสองฟังน้ำกันนะครับเอาควักเอาเอิญเอาในช่วงนี้พี่น้องครับรวมทำบุญน้ำกันกับวัดเขาร่างพัฒนาของเฮา
ครับผมอ้าวกวักมือเอาลูกเอาเต้าเด้อบางเทื่อบางที่ลูกเต้าว่ากล้าย่างหาพี่หาน้องนะครับฉะนั้นพี่น้องกวักมือเอาลูกเอาเต้านะครับพี่น้องครับการเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านี่ครับมีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายเฮ็ดแล้วบ่เดือดร้อนเจ้าของนะครับผมเพิ่นยังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่พากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของเจ้าผู้บ่กินนะครับการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะพี่น้องยิ่งเฮ็ดยิ่งได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับ แมนเอากระจายทั้งนี้เด้อลูกพี่น้องโซนนี้เพราะในมีคนมาหาอยู่นะครับฝั่งนี้ยังไม่มีอ่ะเดินมาก่อนบัสบัสเดินก่อนลูกฝั่งนี้อีกนิดนึง
ครับมาทวีลูกหลานมาแล้วแต่ศรัทธาเลยพี่น้องเด้อ
เออฝั่งพี่เด้อ ครับเมื่อนี้พี่น้องครับคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทหรือว่าแล้วแต่จิตศรัทธาของพี่น้องเป็นบุญเบิดนะครับเฮ็ดหน่อยก็ได้บุญพ่อเฮ็ดหลายก็ได้บุญคือกันเพิ่นบอกว่าบุญคืออย่างบุญแล้วคนถามเฮ็ดไปแล้วคือบ่เคยเห็นบุญมาสั่น
เออ
ที่จริงแล้วบุญคือความสุขนะครับชีวิตพี่น้องผู้ใดมีความสุขนั่นแหละเพื่อนว่าคนมีบุญครับ
ครับพวกเราคนสิว่าโอ้ยเหตุมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่ได้ถึงลอตเตอรี่นี่ขอจักเทื่อว่าซั่น
การถือเลขถือเบอร์ก็เป็นบุญคือกันนี่พ่อแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของบุญวาสนา นะครับมันแข่งกันบ่ได้
อันนั้นเพิ่นสะสมบุญไว้หลาย
แมนแต่ว่าที่จริงแล้วการที่พี่น้องทำบุญทุกๆครั้งนะครับ เพิ่นกับพากันปรารถนาให้ชีวิตครอบครัวชีวิตเจ้าของชีวิตพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพิ่นยังบอกว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนี่แหละสิ่งที่ดีที่สุดแล้วพอในการมีโชคมีลาภเพิ่นว่า
ครับก็เป็นการสะสมบารมีสะสมบุญพี่น้องนะครับ คือพระวานยกมือใส่หัวแล้วก็เอาใส่กุใส่ถัง
ครับ
และอธิษฐานให้สุขภาพเจ้าของแข็งแรง
ครับผม
คือแม็กว่านั่นแหละ คนไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐมีเงินแสนเงินล้านถ้าผมมีกับผมมีความหมายถ้าร่างกายพวกแข็งแห้งเป็นว่าจังสันนะครับ
ครับ ครับเอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำกันแล้วกันเด้อมือนี้ครับร่วมทำบุญกับทางวัดถือว่าครั้งแรกของระเบียบวาทะศิลป์พ่อ
ครับ
ได้มาร่วมบุญน้ำพีน้ำนองในสำหรับปีนี้นะครับจังใดพี่น้องก็ร่วมกันเฮ็ดบุญเฮ็ดหน่อยก็ได้พี่น้องเฮ็ดหลายก็ได้หรือว่าพี่น้องหลายๆคนว่าเฮ็ดเพื่อกันที่จริงแล้วอยากให้กระจายออกพ่อได้ยกมือใส่หัวสาธุน้ำกันคือเพิ่นว่าละบุญบุญนี้ไม่ผู้ใดปันแจกต้องเฮ็ดเอาเองมันจังสิได้
และ ครับเอาสิพี่น้องขอประชาสัมพันธ์ไปอีกงานหนึ่งนะครับในเขตอำเภอจังหวัดลพบุรีอำเภอลำนาลายนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เป็นงานลอยกระทง
ครับ ครับ
อยู่วัดนิคมพัฒนารามนะครับ
ครับ
ลำนาลาย
ครับผม
นะครับของพระอาจารย์เปียกนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเด้อพี่น้องเด้ออีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ
แมนครับอีกว่าโดนกระเซียมาเทศกาลลอยกระทงแล้วพี่น้องครับ โอ้
อ่ะเอาจังสิพี่น้องอ่ะเพราะว่ามื้ออื่นทีมงานเดินทางไกลพอสมควรนะครับเพราะลอยกว่ากิโลพอถึงมื้ออื่นพ่อแม่
เอา สี่ร้อยกว่าพอ
ที่สี่ร้อย นะครับไปเรียนที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สาธุครับ ครับมืออื่น
ย้อนฉีนเจ้าภาพว่าได้ไก่ไปได้ก็ดันโดนไปหาเพิ่นไปไก่ไปได้ก็ดันโดนมาพี่น้องเอ้าอ่าซ้ำลูกเต้าย่างหาพี่น้องนะครับฮอด
ครับ
ครับ
หมองฮอดทีแล้วครับมาหลังเวที
ครับ
นะครับพี่น้องถวายปัจจัยอยู่ข้างล่าง บนเวทีก็จะถวายถวายเสียงนะครับเอาให้พี่น้องในมวลได้ซื้อกันยักสองสามก่อนนะครับ
ครับ อาจุนีพระพี่น้องฟอนเอาบุญพี่น้องลพบุรีมาฟอนขอเสียง